วัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม วันนี้อยู่กับ บี ที นะ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าราคาตอนนี้จับต้องได้ ทั้งสภาพของเขา ทั้งเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังหารถแสนต้นๆไว้เข้าสวนไม่พอเนี่ย เราอาจจะอยู่ต่างจังหวัดแต่เราจำเป็นต้องใช้รถกระบะ เราอาจจะทุนไม่พอนะฮะ เงินมีไม่เยอะต้องใช้รถคันนึงเนี่ย สมบุกสมบันหลายอย่างเนี่ย ผมขอแนะนำคันนี้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย แค่แสนต้นๆเท่านั้น แล้วสภาพทุกอย่างเนี่ย แทบจะไม่มีอะไรเลยนะ อย่างเช่นไฟหน้าสองด้านเนี่ย ปกติจะต้องเหลืองนะ รถประมาณขนาดนี้ อันนี้ไม่มีเลย ไฟสปอตไลท์ ใสกิ้งหมดเลย กระจังหน้าเนี่ยไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะครับ ประวัติรถคันนี้เนี่ยไม่ได้ถูกใช้มา แบบสมบุกสมบุกสมบันหรือว่าขนของหรืออะไรมาก่อน เป็นรถที่เขาใช้ไปออกงาน บางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็เอาไปออกงานจริงๆ แต่คงไม่ใช่งานระดับโรงแรมยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น ก็คงเป็นงานธรรมดาธรรมดา นะครับ ก็คืออาจจะใช้ไปเที่ยวไปอะไรแหละ ไม่ค่อยเน้นขนของนะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งมือเดียวป้ายแดงด้วย ได้ล้อแม็กสเปคเดิมๆ รถไม่ได้แต่งมาเลยนะ ไม่ได้ทำซิ่ง ไม่ได้ดัดแปลงเครื่องยนต์ต่างๆ ให้แรงขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าคุณเห็นภายในเนี่ย คุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์มากกว่าปกตินะครับ โอเค นิดเดียว ไม่มีแตกลายงา ไม่มีเบียดเลยนะ รถเนี่ยใช้แค่สองคน คนขับหนึ่งคน คนนั่งหนึ่งคน คนขับก็คือน่าจะเป็นคนที่เขาจ้างมานะครับ โอเคนะ โป่งอะไรเนี่ย ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยเบียดเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ Hi-racer อยู่ครบนะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน เป็นไฟท้ายที่สมัยก่อนฮิตมากนะ ผมผมพี่พลาดไปมุก พี่ไม่ได้พูดว่า มันเป็นไฟแต่งนะ ที่ที่คุยตอนแรก แต่ผมมาสังเกตดีๆ อันนี้ได้ไฟแต่งเลย ในสมัยก่อนฮิตมากนะครับ แล้วก็ ดูง่ายมากนะ จุดอาร์คต่างๆนะ คมกริบแล้วก็ดูง่ายมากนะครับน็อตไม่มีขยับเลย อันนี้คือสภาพเดิมๆนะ มุกแบบนี้เลย แล้วก็ดูฝั่งนู้น นี่ ง่ายดูดีมากนะ มาลูบเอา อยากให้ทุกคนเวลาไปดูรถป้ายแดงที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มอเตอร์โชว์เนี่ย ได้ลองลูบได้ลองจับตัว body จะได้รู้ว่า เฮ้ย รถโดนมาแล้วเขาดัดแปลงเนี่ยเป็นยังไง อันนี้คือความรู้สึกแบบนี่คือความรู้สึกแบบรถป้ายแดงเลยนะครับ ต่อให้คุณทำสีมาไม่ขัด หรือต่อให้คุณทำสีมามีฝีมือขัดนิดนึง ถ้าคุณได้จับได้สัมผัสบ่อยๆ คุณจะรู้เลยว่าไม่มีวันที่จะ แก้ไขได้ให้เนียนแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ท้ายไม่ห้อยแล้วก็เสมอกันด้วยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหมด ทรงโป่งไม่มีเบียดเลยนะ แผงประตูสะอาดมาก นะสะอาดมากนะครับ ตรงนี้ไม่มีทะลุนะ ไปดูข้างในกัน สภาพด้านในผมประทับใจมากๆ เบาะเนี่ยไม่มีขาด แล้วก็ปีกไม่มีล้ม สภาพดีนะ คอนโซลหน้านะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ย ดำเมี่ยม มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานปกติอาจจะมือไปโดนหรือวางของอะไร แต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือได้วิทยุเดิมๆ แล้วก็คันนี้คุณจะเห็นว่าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะ เป็นรถที่มีประโยชน์มากไม่ต้องถามถึงต่างจังหวัดหรอกถ้าคุณจะเอาไว้ใช้ในกรุงเทพเนี่ยขับไปทำงานโดยที่ไม่ขนของอะไรก็คุ้มนะเพราะว่ารถราคาไม่แรงแล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี แผงประตูเนี่ยเนี้ยบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยร้อยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังสะอาดมากนะ ไม่มีขาดเลย แวะมานิดนึง อันนี้สติกเกอร์เดิมๆนะ เดิมๆนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นแล้วก็จะตัดจบกัน ดูแผงประตูครับ รอยขีดข่วนไม่มีนะ แล้วก็มาดูเบาะตรงนี้ จะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็ ชอบสุดเลยคือเบาะคนขับปกติเบาะคนขับอะมุก จะต้องเป็นเบาะที่ปีกแย่ที่สุดหรือว่ามีตำหนิมากที่สุดแต่นี่ไม่มีเลย แล้วก็ไม่ได้ทำการเย็บหรือไม่ได้ทำการขึ้นโครงอะไรใหม่เลยนะ ดูพวงมาลัย เหมือนรถจอดมากกว่าคันนี้ แสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ติดชึ่งเลยโดยที่ผมไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล แล้วคุณได้ปีปี สองพันแปด นะแล้วก็สีดำเดิมโรงงานอย่างนี้เลยมุกอีกนิดเดียว ดูดูด้านบน โอ้ เพดานสวยนะ เพดานสวยมาก คือดูก็รู้เลยว่าไม่ใช่รถคนธรรมดาธรรมดาใช้นะครับต้องเป็นรถที่ ไม่มีรถหลายคันในบ้านก็ต้องเป็นรถที่ระดับหนึ่งเลยนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็แค่ Mazda บี ที ซื้อที่ไหนก็ได้แต่สภาพมันต่างกัน แล้วก็สภาพต่างกันไม่พอเนี่ย การใช้งานก็ต่างกันด้วย ผมมั่นใจว่าคันนี้แทบจะไม่ได้ไปลุยอะไรมากมายเลยดูจากสภาพรถเขานะครับ แต่คุณที่จะรับต่อไปเนี่ยคุณจะเอาไปลุยสวนไปลุยอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณได้รถที่คุณไม่ต้องกังวลว่าเคยผ่านอะไรหนักๆมาก่อน แต่ว่าอาจจะดูตลกหน่อยแต่คนที่จะทำให้มันหนักเนี่ยน่าจะเป็นคุณมากกว่าเพราะหลายคนน่าจะอยากเอารถแสนต้นๆเนี่ย ไปใช้งานนะครับไปใช้งานตามที่ต่างๆซึ่งมันคุ้มมากนะ แสนสี่เจ็ดเท่านั้นมาดูเครื่องกัน ฝาเดิม ดำเมี่ยมแบบนี้ไม่มีแตกหักเลย อันนี้เนี่ย ปกติจะต้องเป็นขุยแย่หมดแล้วนะผมขอลงรายละเอียดหน่อยผมรู้สึกเริ่มอินกับคันนี้ต้องเป็นขุยแย่ๆอันนี้ไม่มีเลย มอกสติกเกอร์เดิมยังอยู่ แผ่นเพจข้างๆกันก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ พี่ไม่เคยใส่ใจตรงนี้เลยนะ จนได้ซึมซับรถไปเรื่อยๆ ได้ของเดิมๆของเขาเลยนะครับ โอเคนะมาดูคันหน้าก่อน เดิมมาก จำที่ผมสอนไว้นะทุกคน อันนี้คือจุดที่บ่งบอกเลยว่าแม่งเดิมเป็นเทคนิคผมเลยนะเส้นๆแบบนี้คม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  นะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า เอารถไปเนี่ยช่วยดูแลหน่อยผมจะไม่บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องดูแลคุณต้องดูแล ถ้าไม่ดูแลเนี่ยรถก็มีปัญหาเป็นเรื่องปกติ ถ้าใช้ไม่ดูน้ำไม่ดูอะไรพังแน่นอนนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครจะบอกว่ายังไงแต่ยังไงคุณก็ต้องดูแลรถ ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเวลาดูแลคุณต้องสละเวลาเข้ามาหาผม อย่างน้อยเดือนละครั้งเพื่อให้ผมดูแล ถามว่าผมคิดตังค์ไหมถ้ามีอะไรตัวไหนพังผมคิดตังค์แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรพัง ผมก็ไม่ได้คิดเงินถามว่าผมได้อะไรผมก็ไม่ได้ได้อะไรแต่ว่า ก็แค่รู้สึกว่าหลายคนอยากได้รถมือสองแต่ไม่มีที่พึ่งไม่มี ที่ปรึกษาในเมื่อผมเปิดเต็นท์ขายรถอยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า ผมมีช่างอยู่แล้ว การแค่ลูกค้าผมจะเข้ามาให้ดูรถสักสิบนาทีห้านาทีเนี่ย พอรถไม่เป็นอะไรเนี่ยทำไมผมต้องคิดค่าแรง บางคนอาจจะรู้สึกว่าต้องเป็นค่า ต่างๆ อันนั้นถ้าเป็นอู่ต้องคิดแต่ผมเป็นเต็นท์รถที่มี พี่ๆช่างนะครับมาช่วยเสริมเนี่ย รายได้หลักผมคือการขายรถไม่ใช่การที่ ขายอะไรนะครับหรือว่าไม่ใช่การที่แบบว่าลูกค้าเอาเข้ามาดูนิดหน่อยก็คิดเขาสามสี่ร้อยแต่ถ้าผมเปิดอู่ผมต้องคิดเพราะมันเป็นวิชาชีพผมและมันเป็นสิ่งที่หาเลี้ยงผมนะครับซึ่งเราต่างกันอยู่แล้วสองธุรกิจนี้นั่นคือเหตุผลว่า ทำไมผมถึงอยากให้คุณเข้ามาเดือนละครั้งนะครับ ถ้าจะให้คิดให้ดีๆหน่อยก็คือ ผมก็รู้สึกอยากดูแลลูกค้าที่ งบงบประมาณ ไม่เยอะ นะครับ แล้วก็ดูแลรถไม่เป็นแต่เราจำเป็นต้องใช้รถมือสองบางคันที่ปีลึกนะก็ประมาณนี้ครับ โดยรวมรถคันนี้ เหมาะกับยุคแบบนี้มากยิ่งใครบอกว่า ผมอยากจะเอาไปทำอาชีพเสริมผมยิ่งสนับสนุนเลยนะครับก็อย่ามองว่าเป็นรถ ปีลึกให้มองที่ราคา การใช้งานเหมาะกับเราไหมเหมาะกับอาชีพเราไหมเหมาะกับสิ่งที่เราจะไปทำต่อไหม ไม่ต้องมองเรื่องความสวยความหล่อของยุคนี้เลยเพราะมันจบไปแล้วนะครับ สนใจเนี่ยแอดมาเลยที่ line at at sign ดี ดี สามสี่ นะครับซึ่งจะเจอกับมุกผมและน้องพันธ์ นะครับก็ ประมาณนี้แสนสี่เจ็ดเท่านั้นนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนเห็น กระจกหน้า อันนี้โดนหินกระเด็นใส่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะดูแลให้นะครับ แต่ที่จริงก็ไม่ค่อยอยากจะดูแลเท่าไหร่หรอกไว้แสนห้าแสนหกเลยตอนนี้เราเหลือแสนสี่เจ็ดนะครับแต่ก็ ผมก็อักกระอักกระอ่วมเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนให้ดีหรือไม่เปลี่ยนให้ดีแต่สุดท้ายพี่พันธ์ก็คงต้องเปลี่ยนให้ถ้าคุณได้คุยกับพี่พันธ์เนี่ยเขาจะเป็นคนใจดีกว่าผมแต่ถ้าคุยกับผมกับมุกเนี่ยเราจะเป็นคนแบบว่าเคี่ยวหน่อย นะครับ ก็ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ